ครับวันนี้เรากำลังอยู่วัด กำลังทำความสะอาดพระพุทธรูปแล้วก็ส่วนหนึ่งปิดทองอยู่นะครับ พบกับอาจารย์ต้อยนะพี่ต้อยแห่ของเราครับ พี่ต้อยครับนี่อะไรครับเนี่ย
ก็ หลวงพ่อ องค์เล็กนะ
ไม่รู้ว่าพระ เนี่ยนี่อะไรพี่เนี่ย
ไม่ฮะก็นี่ไง
นี่อะไรพี่ที่ตอบให้ตรงคำถามดิ
ไหนนี่คือ
เนี่ย
อ๋อ
เอาพระไว้ก่อนพระไว้ก่อนเดี๋ยวนี้อัญเชิญท่านไปด้วย
เดี๋ยวพอดีทำความสะอาดท่าน
เดี๋ยวเราจะปิดทองใช่ไหมฮะ
ใช่เดี๋ยวจะปิดทองก็มาปิดทองกันเป็นประจำอะฮะวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนก็มา
ตรงนี้นะครับจะปิดทอง แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้ปิดทองพี่เอามาทำไมเนี่ย
อ๋ออันนี้เอามานี่แบบเพศติดมาเพราะว่า ช่วงนี้พอดีผมมี
แล้วนี่อะไรเนี่ยเอานี่ก่อน
ก็เนี่ยกำลังจะพูดอ๋อเอาเป็นว่านี่หนังสือ photobook ก็เรียกว่า photobook เป็นอัลบั้มภาพอัลบั้มภาพของ
Photobook
ดารานักร้องดัง นะที่ดังๆเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็คือชื่อเจนนิส
เจนนิสอ๋อ
BNK48 รุ่นแรกเลย
อืม
นะฮะเนี่ย อันนี้คือ เป็นอัลบั้มภาพ นะก็ที่เรื่องของเรื่องคือลูกชายผมเขาทำ เนี่ยอันนี้ชื่ออัลบั้ม Call Me Jennis นะก็คือเรียกฉันว่าเจนนิส
อืม
เจนนิสนี่หน้าตาเขาคล้ายญี่ปุ่นเห็นไหม
ครับ
นะ เขาเลยนั่นแล้วก็เขาพวก BNK 48 เนี่ยที่เขาทำกันมามีเยอะแยะนะที่เขาทำเกี่ยวกับ
อืม
เป็นนักร้อง ช่วง5 ปีประมาณ5 ปีที่แล้ว นะตอนนั้นเขาไล่กันมา
ช่วงดังๆเลยโอ้โหช่วงนี้
โอ้ตอนนั้นเขาดังมากโอ้ดังแล้วก็ค่อยๆนั่นไปก็แยกย้ายกันบางคนก็ไปเล่นละครลูก
BNK ดังมาก อ่า
นางเอกของพี่ อีทสุภวัฒน์
อ่า
อันนั้นก็คนหนึ่งแล้ว มีก่อนหน้านี้ก็มีคืออันนี้ก็คือเป็นอัลบั้มภาพ ที่ลูกชายผมเนี่ยเขาทำมาเมื่อ4 ปีที่แล้วล่ะ นะฮะ เป็นเหมือนกับเอาดารานักร้องที่ดังๆเอาไปญี่ปุ่น
อืม
เอาไป ถ่ายภาพเป็นอัลบั้มภาพ
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องราวไหมหรือว่า
ไปถ่าย เป็นเรื่องเป็นราวเลยคือไปคือเขาไม่ได้ไปดุยๆเขาก็จะใช้วิธีการที่ว่า มันมีซีรีส์หนัง
อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยสมมุติเราดูซีรีส์นี้เฮ้ยซีรีส์นี้มันดัง
อืม
มันก็ไปกินข้าวที่นี่ไปเดินเล่นที่นี่อะไร
อ๋อเหมือนเกาหลีอารมณ์เกาหลีแต่ไปญี่ปุ่นแทน
อะไรอย่างนี้แต่ญี่ปุ่นแทนแล้วลูกชายผมก็เลยทำเล่มหนึ่งเล่มหนึ่งนี่ลูกสาวของพี่ใหญ่เขมทัศน์
อ่า อืม
พลเดชนะเอาไปแล้วก็ถ่ายเล่มหนึ่งออกมาดีเลยนะฮะขายดิบขายดีเลยเขาไม่ได้วางขายเขาจะขายตาม
อ่า
ช่องทางช่องทางต่างๆช่องทางของในไอโซเชียลอะไรพวกนี้นะ
อ๋อละ อ๋อ
พอขายดีปุ๊บพอครึ่งปีต่อมาเขาก็ ออกเล่มสอง
อืม
เล่มสองก็เป็นดาราเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ทางพวกนี้ก็เป็นดาราทั่วไปนะฮะก็ไปคอนเซ็ปต์เดิม ก็ไปอีกที่หนึ่ง เนี่ย
ญี่ปุ่นเหมือนกันหรือแล้วแต่ประเทศอ๋อ
ญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ไปคนละเมือง ไปหยิบซีรีส์คนละซีรีส์กันใช่ไหมก็ไปตามซีรีส์นี้พอเล่มสาม
อ่าครับ
มันเริ่มชักไม่ค่อยดีมันเริ่มเฝือแต่ยังไม่เฝือแต่ว่ายังสถานการณ์มันก็ยังโอเคเนี่ยก็ ขายได้ประมาณเรียกว่าพอทุนพอตัว พอทุน อันนั้นเล่มสาม
อืม
แต่เล่มสามเขาก็โอเคก็ยังไม่ คิดไม่หมายก็คือก็พอตัวแหละก็ยังไม่หนักหนาแต่มาเล่มสี่นี่แจ็คพอตเล่มสี่ก็ BNK เหมือนกันแต่อยู่ในกลุ่มนี้เล่มสี่เขาเดี๋ยวเขาชื่ออะไรจันจัง
อืม
เดี๋ยวอันนี้ชนโควิดเปี้ยงเลยเมื่อ 2 ปีที่แล้ว
โอ้ตรงนี้หนักเลยเออ
โอ้โหหงายเลยคราวนี้ประเภทสะดุดเลยพูดง่ายหยุดเลยได้ไปไม่รอด พอไปไม่รอดปุ๊บไอ้สิ่งทั้งหลายแหล่ก็ทุนเทินมันก็
ทำไปแล้วลงมาแล้วด้วย
ทำไปแล้วด้วยที่ผ่านมาได้ดี
เสร็จแล้วด้วยผลงานออกเป็นเล่มแล้วด้วยอ้าวเออ
ด้วย เผยแพร่แล้ว แต่มันชนโควิดการเคลื่อนไหวไม่มี ก็เลยโอเคพอเล่มสี่เล่มที่แล้วเนี่ยบอกเชนจังเนี่ย BKK นี้จุกเลย เขาเลยหยุดเพราะว่าโควิดมันก็ต้องหยุด
อืม
ก็หยุดไปประมาณปีครึ่งเกือบ2 ปีเนี่ยเที่ยวนี้เขาเลยตัดสินใจหวนกลับมาใหม่ ก็เลยไปเนี่ยเที่ยวนี้เอาเจนนิสไป เที่ยวนี้เปลี่ยนเป็นฤดูร้อนมั้ง
อืม
แต่ว่าคอนเซปต์ก็ยังคอนเซปต์เดิมคือไปตามสถานที่นี้ไปหนังเรื่องนี้เรื่องนี้ก็ไปอะไรต่ออะไรนะ
ตามซีรีส์ โอ้ยเฮ้ยเออน่ารักดี
เนี่ย
สวยดีสวยดี
เดี๋ยวลองดู เขาก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับเป็นคนเนี่ยไปอิริยาบถไปที่นู่นไปที่นี่อะไรนี่เห็นไหมคือมันจะปรากฏอยู่ในเรื่องราวซีรีส์ที่มันดังๆนะเขาก็จะถ่ายไปถ่าย
อืม รูปที่คุณถ่ายเองเลยเหรอ หรือว่าเป็น
ลูกชายผมนี่เขาเป็นช่างภาพชอบเล่นภาพอยู่แล้วและอีกอย่างก็มีทีมด้วยเขาไม่ได้ไปคนเดียวเขาไปเป็นทีมเลยแล้วเสร็จแล้วก็ได้เรื่องมาแล้วก็มาปรากฏว่าเนี่ยเราก็เลยเอาออกมาเริ่มจำหน่ายตั้งแต่พิมพ์เพิ่มเสร็จเรียบร้อยเริ่มจำหน่ายตั้งแต่เดือนกรกฎาคมก็ช่องทางเดิม
คอนเซปต์ อ๋อ อ๋อ อืม
แบบฉันนั่นนี่คราวนี้ผมก็บังเอิญว่ามันประเภทว่าช่วงนี้ผมก็ว่างด้วยแล้วก็ เนี่ยเรามาปิดทองพระด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของพูดง่าย ส่วนตัวสภาพเศรษฐกิจมันก็เปลี่ยนแปลงไปเราก็เลยใช้วิธีว่าเอ้ยงั้นมาช่วยลูกชาย
อืม
แล้วก็ช่วยฝากคนนู้นโปรโมทคนนี้โปรโมทแล้วก็ตัวเองก็ฝากเอามาขายด้วย
ถ้าในแง่ของพี่นิเทศมาใช่ไหมในแค่นิเทศเนี่ย ทำไมต้องมีเล่มนี้เออพี่จะเอาจุดไหนมาเป็นตัวดึง
คือเนี่ยคือจริงๆเนี่ยผมก็เพียงแค่ว่าสำหรับลูกชายเขาก็ขายตามช anel เขาแต่ผมเนี่ยมาใช้วิธีว่าเจอคนรู้จัก
อ่า อ่า
อย่างสมมติว่าแก้วเนี่ยบอกแก้วช่วยหนุนหน่อยนะเอาได้ช่วย มันไม่ตรงเป้าหรอกแก้ว แต่ว่าแก้วซื้อไปฝากคนอาจจะเฮ้ย หลาน
อ่า
หรือว่าคนรู้จักที่เขา
ในวัยที่กำลังรู้จัก
อะไรไว้พวกเดียวกัน
รัก BNK
เอามาฝากจ้ะเอามาฝากก็แต่จริงๆถ้าเผื่อซื้อกับผมเนี่ย ผมก็เอาเล่มที่แล้วมาแถมด้วย
อื
เท่ากับซื้อหนึ่งเล่มได้อีกหนึ่งเล่มก็เท่ากับ
ม ได้หนึ่งเล่ม โอ้อันนี้การตลาดตอนนี้ก็อย่างนั้นเลย
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะเรา
เพราะบางทีซื้อ2 ขวดแถม8 ขวด
อะไรต่ออะไรใช่ใช่ใช่เวลาเราดูท็อปนิวส์เขาต้อง
<laughs> มันจะขายทำไม
แต่อันนี้เราก็ประเภทเนี่ย ถ้าเผื่อสนใจแพงหน่อยแต่ว่ามันคุ้มค่านะเอาไปให้กลุ่มคนพวกนี้
อืม
นะมันเหมือนกับผมอย่างตอนนี้ผมก็ฝากเพื่อนในรุ่นให้ช่วยกันคนละเล่มนะ อย่างน้อยก็เพื่อน
มันอาจจะมีคุณค่ากับแฟน BNK นะที่ตามอาจจะตามหาคนนี้อยู่แฟนคลับเขาอยู่อะจากใช่ไหม
ใช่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 เขา เนี่ยอย่างเนี้ย ปุ๋ยพดุงปริญญาพดุงถิ่นเขาก็ช่วยโปรโมทใน
อ่า
TikTok ก็มี เพราะว่ากลุ่มคนพบปุ๋ยเขาประเภทว่าโอ้โหคนติดตาม TikTok เขาเป็นแสนเป็นนั่นเลยก็ปรากฏว่าปุ๋ยนี่เขาเป็นช่างภาพเหมือนกันแล้วเขาเคยถ่าย
อืม อืม
แต่ธรรมดาเขาถ่ายพวกเกี่ยวกับสัตว์
อืม
พวกสัตว์เสือโคร่งอะไรอะไรเงี้ยเขาเป็นนั่นแฟนเขาเป็นแสน แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาเคยถ่ายไอ้นี่
อืม
คนนี้ด้วย นะแต่ว่าเขาเลยรำลึกถึงความหลังว่าเฮ้ยตอนเขาถ่ายเหมือนถ่ายเสือสาวแม่เสือสาว
<laughs> เออ
กานั่นอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็มาถึงแล้วก็โปรโมทแล้วเขาก็ใส่ไปก็มีเพราะว่าแฟนบางคนนี่เขาก็เฮ้ยเข้าท่าเว้ย
เออ
เขาก็สั่งซื้อเรา
มันจะมีคนที่รักความเป็นหนังสืออยู่นะ
ใช่ใช่แบบอันนี้ก็คืออย่างอัลบั้มที่แล้วนี่เขาก็จะมีเขียนเรื่องราวนิดหน่อยแต่นี่เดินเรื่องล้วนๆนะเดินเรื่องล้วนๆเนี่ยคือบางทีเราบางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันภาพมันไม่สวยมันอะไรแต่จริงๆถ้าเกิดคนเล่นภาพอาจจะรู้ว่าเฮ้ยจริงๆนี่มันประเภท
นะ อืม อ่านะอ่า
ใช่ไหม เห็นไหม คือมันสะท้อนมีอะไรต่ออะไรนี่มัน
นึกถึงใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าเออมาเนี่ย
ไม่ ก็มันจะเป็นเรื่องราวคือ
ใช้จินตนาการของคนดูด้วย
มาธีมจากหนังซีรีส์ที่คือคนหนึ่งมันสองเป้าเป้าหนึ่งคือคนที่ดูซีรีส์นั้นแล้ว
อืม อืม
เหมือนอย่างเราเวลาดูนะซีรีส์นี้เราก็อยากรู้
วันนี้ฉากประทับใจ
มันเหมือนอย่างละครบุพเพสันนิวาสเนี่ยโอ๊ยในนี้ปรากฏว่าคนแห่ไปในที่ที่วัด
อืม อ่าว่าไทยเออเออ
นั่นมัน นี่เนี่ยคือนี่คือเพราะฉะนั้นมันก็คือกลุ่มหนึ่งก็คือแฟนของตรงนี้กับอีกกลุ่มหนึ่งคือแฟนซีรีส์
ซีรีส์อ่า
ก็มาชนกันเนี่ยคือประเด็นก็เลยต้องฝากด้วย
แล้วติดต่อพี่ต้อยได้ที่ไหนครับถ้าอยากจะซื้อ
ก็เดี๋ยว
ผมจะได้ขึ้นไว้
ผม เดี๋ยวขึ้นให้เรียบร้อยว่าสั่งซื้อผมก็จะแบบเขาจะมีที่สั่งซื้อเขาอยู่
อ่า
นะว่าโอเคก็ผ่าน ทางเขาเรียกอะไรโซเชียลนั่นแหละ แต่ถ้าเผื่อซื้อกับผมเดี๋ยวก็ โทรหาผมก็ได้ถ้าเผื่อเป็นแฟนคลับกันนะ 0816304313 ถ้าเผื่อซื้อกับผมเนี่ยได้แน่นอน
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ถึงหนึ่งแถมหนึ่งแต่ถ้าเผื่อซื้อผ่านทางชั้นนู้นก็อาจจะประเภทว่า
อ่า ซื้อหนึ่งได้หนึ่งอ่า
ก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
เราจะชอบ
ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับพี่แก้ว
เอาละครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ
ก็เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะปิดก็เนี่ยมาปิดทองก็ภาวนาอย่างเดียวเนี่ยว่าให้หลวงพ่อช่วยตลอด ปิดทองกันแล้วก็ ควรจะมาช่วยกันปิดทองนะบำรุงพระพุทธศาสนาเราถ้าเผื่อกรุงเทพเนี่ยง่ายที่สุดตอนนี้ก็เนี่ยสามัคคีธรรมแต่อีกหน่อยเราคงจะเพิ่มเติมวัดอื่นเห็นจะวัดเรียบนะแต่อันนี้ที่นี่ก็
ใช่ครับ
วัดสามัคคีธรรมก็เสาร์อาทิตย์ที่3 ของเดือน
3 ของเดือนครับ
นะแล้วก็ถ้าเผื่อวันธรรมดาแบบนี้ก็อาจจะมีศิลปินเนี่ยที่ตอนนี้ก็จีบมีอีกหลายคนเห็นป๊อตยังไม่มาแล้วก็ที
พี่เอื้องสาลีก็ว่าจะมา
อ๋อเอื้องเหรอโอ้นี่ก็นานมากไม่เจอกันเลยเอื้องสารนี
ว่าจะมา ไม่น่าจะมาวันอาทิตย์เพราะเห็นโยโกะพูดอยู่
อ๋อโยโกะพูดก็โอเคถ้าเผื่ออย่างนั้นเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์นี่เต็มที่หน่อยเพราะเราอยู่กันถึงเย็น
ครับ ครับถึงเย็น
4-5 โมงเย็นแต่ถ้าวันธรรมดานี้ก็ต้องบ่ายเย็นก็ต้องรีบไปรับลูก
ครับ
แล้วก็เนี่ย
อย่างตัวนี้ก็2-3 โมง4 โมงกำลังเคลียร์อยู่ให้
กำลังเพียง
เรียบร้อย
ได้ ก็แต่วันพฤหัสมีงานคือวันพฤหัสทุกพฤหัสอันนี้วันครู
วันครู
อันนี้คือครูเก่าสวนกุหลาบ มาแต่ว่าท่านอื่นๆอยู่แถวนี้ก็มาได้
ไม่ แต่เป็นภาพนี้แต่เสียงพี่อินเสิร์ตเนี่ย <laughs> เสียงพี่จะพูดเรื่องอะไรก็พูดไปแต่ว่าผมจะ
เจนนิสของมี
ภาพนี้
ครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
นะครับ ผมขึ้นเบอร์นะขึ้นเบอร์ขึ้นที่ติดต่อไว้นะครับน่าสนใจ
ครับ
อย่างน้อยก็ อาจจะมีคุณค่ากับ คนที่เป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นคนที่รักหนังสือ
แฟนซีรีส์ฟันดู
รักซีรีส์ซื้อไปฝากเขาก็เก็บค่าจะดีใจมากนะอาจจะหาเพราะความเป็นสมุดอะความเป็นหนังสือนี่มัน
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวนี้ ก็เหมือนกับสมัยผมเนี่ยผมยังมีภาพอัลบั้มของ ศิลปินที่เราชื่นชอบนะสมัยก่อนอย่างเมื่อกี้นี้ผมพูดถึงเรายังนึกถึงสุรพลสมบัติเจริญเลย
นั่นเก็บ
ซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ท่านถูกยิง
ใช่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 
2511แต่ประเภทว่าก็ถือว่าครูสุรพลนี่สุดยอด
เอลวิสด้วย
อ่ะ
เอลวิสตายวันนี้ด้วย
เอลวิสอีกเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดผม
เอลวิสด้วย
ห่วงตรงนี้ใช่ใช่วันนี้เอลวิส แล้วก็พอดีศิลปินฉันไม่ใช่ผู้วิเศษอันนั้นดังมาก
16 สิงหา เมื่อวานนี้
ประเภทเสียเมื่อวานนี้15นะ
พี่เอก นะครับ
ก็รำลึกถึงกัน
ยังไงก็อย่าลืมเจนนิสนะครับเจนนิสนี่อันนี้ไม่ต้องระลึกถึงสามารถ ซื้อไปเก็บรักษาเป็นคอลเลกชันได้เลยเดี๋ยวจะอายเขาว่าไม่มีเป็นแฟน BNK ได้ยังไง ขอบคุณครับพี่ต้อยครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ